มาเบิ่งความอลังการของเห็ดพี่น้องเบิ่ง
โอ้ย เพิ่นจุ่มกันอยู่
อุ้ยงามเลย
หลายดอกพี่เท่าพี่ก็มี
ปาด่เด้อ
นี เบิ่ง พูดหน่อยหนึ่ง
คนเดียวคุ้มโอ้ยจะคักนี่เลย
คนเดียวขุมเลยจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้อง ผู้ใดแม่มึง
อ่ะ
ขายาวเนาะตัวนี้เนาะ
ขาเนี่ยหินทับเพิ่น
นี่ครับ ลิกินบ่เบิด พี่กายกระดอกแบบนี้เองโชว์ใส่หนา
ปาด
เบิ่งเห็ดไข่พี่น้องเคยเห็นบ่
ปาด ขอปาดเนี่ยพี่น้องเบิ่ง
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกันในมือค่ะ
ครับผม
ขึ้นดอยขึ้นภูคือเก่าเนาะค่ะกับพาพี่พน้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ มื้อนี้เฮาก็มาพิกัด เก่าพิกัดเดิมเนาะค่ะอำเภอแม่ทาจ้ะจังหวัดลำพูนค่ะพี่น้อง
พิกัดเดิมๆนี่ครับผม แม่นครับผม
ก็มาหลุนมาชมน้ำกันช่วงนี้ก็เห็ดตะไคร้ล่ะค่ะเพิ่นออก
ครับผมหลังจากเมื่อวานนี้มาเนาะ
จ้าก็เมื่อวานก็ได้
รถกระตา <laughs> เทิงมื้อนี้สิเป็นจังใดเนาะพี่น้อง
หล่นตาจนเต็มตาค่ะ จ้าไป
ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยครับผม
ค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ด้วยพี่น้องไปพี่น้องไปลุยด้วยกันครับผมลุ้นหาเห็ดตะไคร้ด้วยกันเนาะมื้อนี้ มาพี่น้อง
ถึงมาก็พอเลยเนาะค่ะ
ขึ้นมาก็เจอเลยเห็ดงามๆเลย ว่านฝนตกน้อยๆเนาะ
กำลังบานเลย
เห็ดไข่ขาว งามๆเลยมา
จุ่มหนึ่งเลยพี่
มาเบิ่งของใหญ่
ไหน
พี่ นี่ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
เพิ่งของ
จูมเห็ดเดียวให้
โอ้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมกันกับสาวจิมพี่น้อง
ย
<laughs> เพื่อละ
ยังกินยากอ่ะหลาน
ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าอันแบบลามกเด้อพี่น้องมึงละใหญ่อีหลี ตอนนี้เป็นจูมเห็ดไข่เด้อครับนี่ จุ่มหน่อยก็มี
เฮ็ดเลิกแล้วค่ะมาสิ
เอาเลยจัดการ
จ้า
จัดการเมียน เบิ่งเห็ดไข่พี่น้องเคยเห็นบ่ใหญ่ส่ำนี่บ่ว่า
ขายาว
ขาก็ยาวดู สมบูรณ์แบบ
จุ่มหน่อยเพิ่น
จุ่มหน่อยเอาไว้ ผมเบิ่งมาพิพากษา
ปิดไว้
อีกดอกหนึ่งเทิงๆ
โอ้ยจุ่มหน่อยหลายค่ะ
หลายมาละเอาดอกที่ เบิ่งจุ่มหน่อยๆเนี่ยไหม มื้อนี้ถือมาสองตะกร้าด้วยพี่น้องพี่สิเป็นจังไดมื้อ คาดว่ามานแล้วเนาะ
หมานอยู่
มานอยู่แล้วล่ะปะ
หนุนน้องกันเลยจ้ะ
ไปเรื่อยๆหมดเสน่ห์ไปอีกคนละดอยได้ครับมื้อนี้ปกติเคยย่างนำกันแต่มื้อนี้ แยกกันย่างเนาะ ไปคนละดอยกัน จุ่มนึง งามๆพี่น้องท่านใดสนใจก็ โทรหรือแอดไลน์มากก็ได้เด้อครับผม เนาะสอบถามได้พี่น้อง
อยากกินเห็ดไข่แสบๆหอมๆ
แม่นจะกินได้แค่แซ่บๆสดๆนี่ทักมาเลยครับผม ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า แปด สองนะครับผม โทรหรือแอดไลน์มากก็ได้ครับเบอร์นี้ครับผม ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า แปด สอง ฝากพี่น้องเล่นกันเลยไหวเราบ่ เฮ็ดกะสิเห็นเรื่อยๆเลยครับผม เป็นเรื่อยๆ ตูมอู้พี่เดียวพี่ พี่สองดอกเยอะเอาดอกกันนะเอาดอกกัน เอาพี่กัน
จุ่มเดียวบ่ได้เห็นดอก
พี่แต่ว่าดอกนี่ส่งสิไปไฟเขาแล้วเอาดอกนั้นก่อนนะ
ไงเพิ่น
อุ้ยงามค่ะ ผู้ใดสนใจดอกนี้ก็สีมือใส่เลยพี่น้องนี่
ปาด
อุ้ยขา
อื้อ
เห็ดไข่ลำพูนี่บ่บ่แพ้ชาติใดในโลก
ไข่ไง
<laughs> พี่ดอกนี้ได้บ่ เบิ่งเบิ่ง
ไงค่ะ
ได้อยู่นะ ได้บ่โอ้คุ
โอ้
คุไว้เป็นเชือก
บ่ได้เอาไว้เป็นเชื้อไปค่ะ ปิดหนาปิดมือมาเก็บใหม่เนาะ
เป็นเชือก มาอยู่แล้วปีหน้าแล้ว นี่ก็สิเอาได้ เห็ดไข่ลำพูนี่ขึ้นซื้อเด้พี่น้อง ใส่ว่าจูมอยู่ใส่
เรื่องข้างหลัง
อึ๊บอึ๊บนี่พ่นจังซี่แล้วเพิ่นออกพี่น้อง
เห็นบ่
บ่ค่อยเห็น
พูดไหม
โอ้พี่เกือบเหยียบแล้วครับ เกือบถือขาหน้าเหยียบตัวนี้
อืมสองจุ่ม
เอามาโลดซ้ำมันเอาได้เอามาเลย นะเจออีกแล้วนี่
ไผ
ด้านนี้หลายดอกได้นี่ พี่
เน่ากันหลายเนาะ
เน่าก็มีหอมตะลุ่มกลุ่มถีบอยู่พี่น้อง เป็นจูมงามๆทั้งจูมทั้งบานทั้งจูมทั้งบานทั้งเน่าทั้งเก็บจูมกัน
กินเพิ่นแห้งค่ะ
อ๋อด้านนี้พี่กายกัน หลายกันได้ด้านนี้ ด้านทึ่งถ้ามันมาหมู่เพิ่นบ่มาก่อนก็สิได้ไล่แน่เด้เนาะ ด้านทึ่ง ไปขึ้นไปพุ่น
บ่ได้ย่างบ่เบิดบ่
อืมแต่เพิ่นก็ย่างบ่เบิดนะคือเฮาละ
ด้วยไงเนาะ
อืมดอยไง
ย่างบ่ทั่วดอก
สมัครย่างทั่วครับ ได้ดอกหนึงว่าเนาะ
ได้ดอกเดียว
เนาพี่ดีเบิ่งละห้อยเพิ่นเน่าไปละ
ปาด
ห้อยเน่า
จุ่มใหญ่
เออสิจุ่มนี่ เออ จุ่มงามๆทำดีเด้อกระตา ถือกินเห็ดไข่
หอมเห็ดเน่า
บ่ได้เหม็นเด้อครับเห็ดไข่เน่าเพิ่นหอมเด้ ถ้าผู้เหม็นก็สิว่าเหม็นแล้ววะ แบบนี้นี่ ม่วนพี่น้องถ้าเฮ็ดออกหลายๆนี่ก็เก็บม่วนเนาะ
พอดานเพิ่นค่ะหลายดอกอะ เขาเดียวเนาะ
ที่ดอกบาน ได้บ่ บ่ได้
อุ้ยเน่าล่ะ
เอาละ พี่ดอกนี้ดิ เป็นเป็นหลังผู้ผุได้อยู่ว่าดอก
แม่คนแท้
แม่งแก ได้อยู่
อยู่เถอะ
ตูมตูมนี่ก็เอาได้ดิ อีกสองตูมนี่ ใส่ใบใหม่ก็มี
มีสำเนียงพอดี
นี่สำเนียงงามเลย
เบิดแล้วเนาะ
เปิดแล้ว เบิ่งเบิ่งป่าเพิ่นใดพี่น้องเพิ่นเจ้าถิ่นเพิ่น โอ้โหยเปลือะ นักขนาด ใช่เบิ่ง
เอาบานแต่บ่ท่านเอามันมีที่ขายอ่ะ
ฮะ
เอาบานแต่เนาะ
กินกันได้หลายเนาะ
เจ้าถิ่นเพิ่นได้เลย โอ้ยตุ่มนี่ไหม กำลังตุ่มๆเลย
งามขัดเนาะ โอ้ยเม
งามเลย
ไข่ขาวพี่น้องมึง สูงกันอยู่
นี่หาข้าวเดียวพี่น้องไหมใช้เบิ่งเห็ด มันจะมีด่านหนึ่งต่อหน้าเคยออกเด้อถ้าเบิ่งเดี๋ยวสิมีบ่ พี่กายเก็บอยู่นี่ ย่างไปหันละ
ว้าว
อย่าง น่าเห็นบ่บ่ผิดหวังอื้อ
เป็นวันนี้
จุ่มกันอยู่
ด้านใดเพิ่งเคยออกเนาะ
เบิ่งพี่น้อง สี่ดอกงามๆเลย
จุ่มก็มี
จุ่มกันนี่
ปาด อีโพอีเมียเฮ็ดไข่
สุดยอดเลย
งามแห้งเถอะ
เก็บตัว
เอ อ
เก็บเลย
ปาด ขอปาดเนี่ยพี่น้องเบิ่ง
เออ
ปาดแห้งๆในเถอะ
เห็ดแฝดเห็ดแฝด
ใหญ่โพด
ระวังกระตาลง
อือ
งามเฮีย
โอ้ยมีเห็ด
บ่มีฟิวมีฟาวเลย ตูมกันมีกัน
เห็ดไข่
ไป พ่นเองพี่กายยังเก็บ ดอกไม้เอาไว้ ประตูเอาได้
เห็นเนาะ
ใช่พี่มาเบิ่งอีหยัง
ไหน
ข้าวออกหลากอยู่นี่
โอ้
คือดอกเบิ่งพี่น้อง
โห
<laughs> แต่งามๆเลยพุ่นนะ
เฮ้ย
เพิ่งเห็ดไข่ลำพูน พุ่นนะ สุดยอดบ่ เอาเก็บ
เต็มไม้เต็มมือค่ะ ปาด
จุ่มนี้จุ่มนี้เอาหัวเข่าให้มัน
สุดยอดเลยเนาะ โอ้งามแฮง
จุ่มไว้กัน จุ่มอยู่นี่เอาได้เบิดเลย
นี่
ได้ทุกจุ่ม
โอ้ กำลังบาน
เพราะงั้นเรายางสากอย่างนี้เราบ่เก็บเราว่าเราพอแล้ว
<laughs> เมียนบ่หรือว่า
เราบ่เห็น
<laughs> เราบ่เห็น
เราเมื่อย เออ
โอ้
บางทีก็บ่เป็นด่านเห็ดเด้เนาะแต่ของออกเนาะ
เมียนนินเพียง
เป็นดินเพียง ขาก็หลุด จูมเห็ดไข่พี่น้องกำลังงามๆด้วยครับ
โอ้
หอยเน่าเนาะ
หลังเขียวๆนะคะ
แข็งโป๊กว่ะ เบิ่งพี่น้องเห็ด
งามเนาะ
งามเนาะ พี่สามดอกเสื่องอยู่พี่
โอ้สอนกันอยู่
สอนกันอยู่ ขึ้นมากกว่าใดเพิ่นก็เก็บบ่เบิดดอกเบิ่งดูงามครับ
เสือ
งามแต๊ๆเก็บเลยหมดๆเถอะ ดอกสองภาษาผสมกันแล้วว่าแต๊ๆเขมิ้นกับเหนือ <laughs> สี่ดอกตัวนี้
โอ้ยสีตัวนี้
มาแต่สาม
นี่เนาะ ด่านเห็ด สาม อยู่นี่เห็นสามดอกด้วยค่ะ
ลูกก็มีทั้ง
แม่งแทะ นี่ดอก
ดอกจุบจูมจูมหน่อยๆบ่ได้หน่อยแห้งเด้อครับ
จุ่มนี้เอาได้ค่ะ
ได้ นั่นดีเอาบอล เอาเลยได้อยู่
เอาได้
ปักสีดอกบาน บานปึ้งตึง
ดู
แล้วด่านนี้พี่ไก่คักแล้วนี่ แต่เราของอยู่กลางเดินแห้งโพด แต่ด่านที่ผมไล่สดพี่กายนี้เพิ่นเก็บไปแล้วบ่ได้ที่ผมไล่สดให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดหลายๆ
ขาขึ้นล่า ปีกฝนเนาะรุ่นนี้เนาะ
พี่เดียว พี่ดอก
โอ้ยสองสาม สามดอก งามเลย ตาดอีโพยเมหิต
สี่ดอก
พี่น้อง
สี่ดอกประมาณสามดอก
เอ้ย ปอกจุ่มกันอยู่เนาะ
จุ่มกันเลย
จุ่มหน่อยค่ะอื่นมาเอาไหม
เงี้ยบ่
อื่นมาแต่เช้า
เอาไปกับกลุ่มน้องมือเนาะ
เดี๋ยวสิบ่ทันเพิ่น มาขอเพิ่นสองคนอยู่ทางเทิงเนาะ
พูดดอกอย่างนี้
เอาก่อน
ผู้เฒ่าสองคนเพิ่นย่างบ่ทั่วดอยดอก เพิ่นบ่เก่งคือเฮาดอก แต่เพิ่นได้หลายๆแต่เฮาตื่นสวยไป
เฮาบ่เฒ่า เฮาบ่เฒ่าบ่ว่าติ เต็มแล้วค่ะ
ก็ได้บ่
ได้บ่ล่ะเอาสิ หลุดปิงปน
แต่พูดถึงว่าก็ได้อยู่เด้ พูดนะ ตะกร้าแรก เต็มพี่น้อง จะใส่ตะกร้าที่สองเนาะ
มื้อนี้เอามาสองกระตาเด้อค่ะ
สองตะกร้า พี่น้องที่ว่าเฮ็ดได้หลายคือมากกระตาเดียว
ขาดการมาให้ขาเพิ่นโอ้
อาพรุ
สองจูม
ส่วนมากถ้าบ่บานก็บ่เห็นเพิ่นปานใดเด้เห็ดไข่ก็ได้
มาอีพอตีดอก
นี่ดอก
งามๆเลยค่ะ
เลี้ยงเกี่ยวกันเลยเนาะ
ไปมาตามมา เอ้ยงาม
กำลังบาน ได้บ่ดอก
บ้านบ้านก่อนได้
บานก่อนหมู่เลย อุ้ยหอมครับเนาะ
หอมห่วยห่วย
เพราะมันซองดอกเลยสองดอกสามดอกมันอยู่นำกัน เห็นบ่เนี่ยเออ
โอ้ เปิดสอน
ถึงน้ำหินเนาะจะแตก ดอกไงเด้อครับนี่ เฮ็ดไข่ผ่านเพิ่นนี่โอ้ยดอกไงอีหลี
ใหญ่สะอ่อนค่ะ
แต่ว่ายังยังหล่มสถิติปีที่แล้วบ่ทันได้เนาะ อันใหญ่โพด ตูมเข้าบ้าน ต้นมะขามเครือเด้อพี่น้องเป็นยาเด้อครับต้น
อืม
มะขามเครือแต่ สายสมุนไพรต้องรู้จักเนาะนี่ครับ ใบคือใบมะขามเนาะ มีดอกเดียวเนาะ
บ้านผือๆเลยเนาะ
เต็มกระตาไว้อีก
ด้านนี้คือมีดอกเดียว อ่าหนาค่ะ ดอกเพิ่นหนาดิ
ละโงก ละโงกหลง
เป็นยังหลงเหลือเนาะค่ะ
งามเลยเด้ ช่วงนี้ละโงกบ่มีหลายเด้อครับผม มีดอกเดียวนี่ละคือ
จุ่มอยู่สีของเนาะ
อืม
จุ่มใหญ่คน อืม นี่จุ่ม
เออใหญ่ครับได้บ่ล่ะ
ได้
บานเพื่อเพื่อเฮ้ยทำผลคักผลแล้ว
ตำปน
หินเนาะหินหิน
ให้ขาเพิ่น เออ
เออ
ทุกคนก็นี่ กำลังบานเนาะ
ดีดี นี่ดีเห็ด นี่
โอ้ย
นี่ดี นี่ นี่จูมอยู่ดิเป็นบอล
เสื่องผักเนาะ
นี่ก็เสียง
แถวนี้หญ้าขึ้นหลาย
ครับผม เอ้ยเห็ดเน่า
เป็นหนาวเต็มเลย
เห็ดเน่าคักเน่านี่
มาบ่หอดเพิ่น
อ่อนปวดเลย หลายขั้นอยู่นี่ หลายขั้นหลายขั้นภาษาโคราชภาษาอีสานแปลว่าหลายเติบ นี่ดิเอาเลย
ช่วงนี้เอาได้เนาะ
เอาได้ สมีเอาได้แห้ง
เออจุ่มนี่นี่
คือน้อยๆหลายเลย
สุดยอด
ก็บ่ได้ว่าน้อยแห้งหรอกว่าที่ดี
เออ
ได้บ่ แต่บ่ได้ก็บ่ต้องเอา หน่อยเนาะอู้
โอ้
เอาไว้เลย
ป่วยเอามืออื่นเนาะ
อุ้ย มาเบิงมาเบิงอย่างนี่ เห็ดไข่ยักษ์ เอาปีที่แล้วเขาเก็บอยู่ดานนี่ตัวนี่ไหม มีดอกหนึ่งกับสองตุ่ม ปาดพุ่นละ
ป๊าด
งามน้ำหนาบ่ได้แก่พ่อหน่อยเลยพอดีแฮง มีจุ่มสองจุ่ม เห็ดไข่ยักษ์ อื้อ
เออ
ใหญ่แฮง
บัด
คักเนี่ยเนาะเอ้ยเบิ่ง โชว์ใส่หนาเบิ่งพี่กายกระดอกแบบนี้เองโชว์ใส่หนา
อืม
มีลูกหน่อยตัวนี้
อืม
ตัดชึบ เทียบใส่หนาคนมึง ใหญ่ซ้ำหนาเห็ดบ่หนาคน เออ
ใหญ่ค่ะค่ะ
ใหญ่ครับ เฮ้ยขากำกับบุหุ่มเนาะเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งกำบุหุ่มอีหลีเบิ่ง
ใหญ่แห้งเนาะ
ใหญ่คัก เก็บตูมเพิ่นบาดนี่
เต็มตาเลย
เอ้ยสุดยอดพี่น้อง โมเมนต์นี้มากเลยพี่น้องโมเมนต์แบบปีที่แล้วเลย
โชว์ โชว์ดนๆหน่อยเด้อค่ะดอกงามๆ
โชว์โดนๆเนี่ย โอ้ยขาขาด ไปน้ำเออ โอ้ด้านนี้ไหมเนาะ
เห็ดไข่ใหญ่
ตูมใหญ่ครับ
เป็นน้ำพันธุ์เพิ่นเนาะ
เนี่ย
ใหญ่พันน้อย
นี่เห็นบ่อันนึงกำลังใหญ่ขึ้นมาเห็นบ่ นี่ เห็ดตะไคร้ที่เพิ่นสิใหญ่จากใต้ดินมาเลยเด้อพี่น้องก็บ่ได้ว่าใหญ่เบ้อเลอบาลามาดอกถ้าสิค่อยใหญ่มาเรื่อยๆถ้าสิเห็นโพน้ำดินน้อยๆนั่นต้นนั้นสิบ่ใหญ่เด้อครับ มานคักมื้อนี้
มาพี่น้องมาเบิ่ง
อ่าโตครอบครัวเห็ด
มาเบิ่งเห็ดไข่อยู่เป็นครอบครัวเลยค่ะนี่
ครอบครัวเห็ดปู๊จักดอก
เบิ่ง เบิ่งเป็นจุ่มกันอยู่
อุ้ยงามเลย
หลายดอกพี่ทั้งพี่ก็มี นี
ปาด่เด้อ
เบิ่ง พูดหน่อยหนึ่ง
พ่นเดียวคุมอู้จะคักนี่เลย
คนเดียวขุมเลยจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้อง พูดอะ นี่นะ
เออ
นี่เป็นยังสี เบิ่งพี่น้อง
เลยจ้ะ
นับเด้อครับว่าพ่นนี้มีจักดอก สองละ จุ่มกันเต็มครับ ตัวนี้ครับ สามเป็นห้า
เพิ่นจุ่ม กันขึ้นนี่สีดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
นี่บ่ใหญ่
เพราะว่าเพิ่นขึ้นหนา
ถ้าออกเดียวๆดอกใหญ่ เลี้ยงอาหารกันบ่
แย่งอาหารกันค่ะ ไป
ทีนี้ ทีนี้ พี่น้อง จูมไอ้พ่นเดียวนี่ กินบ่เบิดเลยเนาะถ้าว่าเรื่องสิกินไหมพี่น้องอีหลิกินบ่เบิด
เออ
เออ พี่น้องเคยได้เก็บบ่ครับแบบนี้แบบ พ่นเดียวเราย่างกับบาทเลย ครับคลิป
อืม
ปีหน่อยๆว่าข้างใน
พี่น้อยเอาไว้เนาะ ไว้มืออื่นค่ะ
เนี่ยในมือ
มาเอาอีก เต็มตาเลย
สองดอก จุ่มกับบาน
สะอ่อนเห็ดไข่
ถ้าบ่เห็นดอกบานมันก็บ่เห็นดอกจูมเด้อพี่น้องต้องเห็นดอกบานก่อนจะเห็นจูมทีหลัง ดอกบานนี่มันเด่นกว่าอยู่แล้ว แต่ละจูมพี่น้องสุดยอดเลย
สะอ่อนค่ะ มา
ปาดเถอะ
ขอมึง
คอยเมียเห็ด
เบิ่งของสวยของงาม
จะได้เลี้ยงกันสับรางครับ
งามแห้งค่ะ
เอาเลยลำเลยแม่มึง
อืม
ขายาวเนาะตัวนี้เนาะ
ขายาวยาว
มันโพดโพพี่น้องมื้อนี้ ผู้ใดบ่เบิ่งคลิปนี้ถือว่าพลาดเด้อครับผม ถ้าบ่ได้เบิ่งปีนี้ก็เบิ่งปีหน้าเด้อพี่น้อง <laughs> พี่ครับพี่อีก อือ พี่เกินประมาณพี่น้อง สับจึ๊บ
ให้ขาเพิ่น โอ้
หินครับ
อือ หินทับเพิ่น
หินทับขาเห็ด
เออ
อู้งามครับ เออสวรรค์บ่พี่น้อง
สะอ่อนสะอ่อนแฮง
ชมจากจังหวัดใดคอมเมนต์บอกให้เด้อพี่น้อง ว่า เอฟ ซี ครัวอีสานบ้านทุ่งอยู่จังหวัดใดหลายที่สุด นะ อ้าวสนใจเห็ดกับทักทายเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ทั้งราคาอยากกิน
ไข่หอมๆเนาะ
ป่นเห็ดเนาะ
จ้า
ราคาอยากกินป่นเห็ดหรือว่าอยากได้เห็ดไปผัดกะเพราบ่ ทักทายเข้ามาครับผมอืมทักแชททักไลน์เข้ามาได้ครับผม
แกงไปพัดจ้า
ทักแชทครัวอีสานบ้านทุ่งเนาะถ้าเบิ่งน้ำเพจถ้าน้ำ YouTube กะ แอดไลน์มาครับผมศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า แปด สองพี่น้อง ทักเข้ามาเบิ่งมาพูดคุยกันนะครับผม ฮะ ถือว่าโทรมาเล่นน้ำกันเนาะ หาไปเรื่อยๆครับผมหาไปแบบนี้นี่ มาเบิ่งความอลังการของเห็ดพี่น้องเบิ่ง
โอ้ย
<laughs>
ทั้งเนาทั้งบ้านทั้ง
ได้ได้เบิดสุดอกสิบ่ได้อยู่สองดอกนี่ นี่สองดอกนี่แหละสิบ่ได้นี่ เพิ่นแก่
โอ้ย
เป็นสิบนะครับผมเบิ่ง สิบสิบขึ้นน่ะ สุดยอดอีหลีเพิ่งพ่นนิดหน่อยพี่น้องเบิ่งนี่
ด้านเฮ็ดคือเขาว่า
ถ้าเจอพ่นใดเขาออกกับแบบนี้แหละ เบิ่งโอ้ยตะกร้าสองตะกร้าพี่น้องเต็มเพียพูดตะกร้าหนึ่งคุณ
เต็มเลยเต็มหล่นแล้วเดี๋ยว
เต็มจนหล่นเอ้าเก็บเลยตัว บ่ต้องล่ำเนาะเก็บเลย
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้จะได้ดอกนึงดอกลาง นี่
โอ้ยแม่เฮ็ด
กระบงกระบงถือ แล้วบอกบอกเขามากินดอกพี่
นั่น
พี่น้องจะดราม่าเด้อว่าคือบ่ปล่อยมันกินเพิ่นบ่มากินดอก พี่ นี่เดี๋ยวเพิ่นมากินสองดอกนี่ พี่ เอ้ยบ่มีคนมาสู้เลยเลยเนาะ
บ่ บ่มีคนขึ้นมาเห็นเลย ชาวบ้านเพิ่นก็หากันเด้อค่ะอุ้ย
สุดยอดเขาหาให้กันเด้อครับบนเราบ่หา
แต่เพิ่นก็
เพิ่นลงไปแล้ว
ลงไปแล้วเนาะ
เพิ่นเต็มตะกร้าเพิ่นก็ลงไป คลิปนี้ให้พี่น้องชมยาวๆเลยเด้อครับผม ชมแบบจูใจเลย นี่ยามเฮ็ดหลายเฮาก็เฮ็ดคลิปได้ยาวเนาะยามเฮ็ดบ่มีเฮาก็คือว่าล่ะพี่น้อง เอาข้างหลัง อันนี้อันนี้บ่ได้ สุดยอดพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เด้อครับผม
สะใจเลยเนาะ
กดแล้วก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
คลิปนี้ล่างแห้งค่ะ
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปมี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง พี่น้องบางคนก็คอมเมนต์มาว่า บ่กดข้ามโฆษณาให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ก็เป็นรายได้ของคนเฮ็ดช่องเนาะ พอได้ซื้อน้ำปลาผงชูรสกินพี่น้อง เอ้ย ส่วนสิย่างหอดหมองลงนี่ ก็ต้องเห็นไปเรื่อยล่ะเพราะว่าตอนนี้เฮาอยู่ในสุดของดอยเลย
ถอยแล้วเนาะย่างกลับเรื่อยๆ
แต่ก็ย่างถอยละ
เพราะว่าเพิ่นเต็มตาแล้วเนาะ
เต็มตาทั้งสองแล้ว ถ้าเห็ดไข่บานนี่ก็ใส่ถุงบ่ได้ ว่าใส่ปฏิมุนเลย โพ่นเดียวพี่น้องโพ่นเดียวกินก็ สิบ่เบิดกันแล้วกันล่ะโพ่นเดียวนี่ อืมเอาแต่ดอกอะไรดิ เอาซองดอกนี้ไว้ มีสิผ้าเมาไหม เต็มซองตะกาเลย พูดละ ปะเฮาก็สิหาออกไปเรื่อยๆเด้อครับกว่ากว่าสิถือหม่องลงนี่ ก็กิโลกว่าๆได้ระยะทางนะครับ โลถึงสองโลได้ เพราะว่าก็ย่างกลับก็ต้องเห็นอยู่เรื่อยเนาะเห็นอยู่เรื่อยเนาะเห็ดเนาะ
แม่นค่ะ
ไปเดี๋ยวเฮาสิย่างออกไปเรื่อยเด้อครับผม ไปถือคนละตะกร้า เอาไว้เดี๋ยวสิถือเองตะกร้าหนึ่งมันสิหนัก ไป ไปเลยอีเมียย่างเลย
เอา
เน่าไหมล่ะ
เนากล้องกัน
เออเน่ากองกันอยู่เห็น
เออเหยียบเบิ่ง
ไผ ผู้ใดเหยียบ
จักผู้ได้เหยียบ
ผู้ใดย่างมาก่อน <laughs> เหยียบเห็ดบ่เห็นแล้ว มันเน่า เชื่อเห็ดหลายโพด ก็สิได้สามดอกนี่ละเห็น โอ้ ได้บ่ตัวนี้ เน่า
บ่ได้
เห็ดเน่า
จัด
เห็ดเน่าบ่ได้เหม็นเด้อพี่น้องหอมเด้
กินเพิ่นไหมเนาะ
เออโพดน้อยๆทั้งเทิงกันเห็ดยางเด้ บ่แม่นเห็ดไข่ดอกเนาะ
ห่วยห่วย
หอมห่วยๆเขาก็ย่างออกมาแล้วเด้อครับผมแต่ว่าย่างทางข้างบ่ค่อยเห็นเห็ดเนาะ
แม่นค่ะ
เห็ดทางข้างบ่ค่อยออกออกแต่ทางสันดอย
ปกสูง
ออกสูง
เป็ดเป็ดเลย
ๆฟีด
ถอยแล้วค่ะ ทางโพดน้อยโอ้สามดอก
ย่างไก่หอดรถเลย
สวยงาม
คิดถึงรถแล้วเหลืออีกยี่สิบเมตร
สามดอก ขึ้นไปเบิ่งโพดเนาะ
ไป บนเทิงนะไม่เบิ่งแม่ เดี๋ยวก็ได้เวลาออกเด้อครับผม เดี๋ยวไปชมผลงานกันของเฮาว่าได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องมื้อนี้ ว่ายอดได้ยอดมาแล้วเฮานี่หลายซ้ำใดได้ไปเบิ่งกันพี่น้องไป พี่น้อง ผลงานของเฮามื้อนี้ครับผม สองตะกร้านะครับพูดพูดเลย พูดนะ สุดยอดพี่น้องเห็ดตะไคร้ลำพูน หมานคักวันนี้
เออหลาลอยลอยลา <laughs> หลาลอยค่ะพี่น้อง
ก็ไปคนละดอยกับมนต์เสน่ห์เนาะ
จ้า
มนต์เสน่ห์ที่ไปดอยที่เฮาเก็บเมื่อวานแหละพี่น้อง
มื้อนี้เขาขึ้นหอสันดอยเลยเนาะ
แม่นครับผมแล้วทั้งข้างเห็ดเพิ่นบ่ค่อยมีเนาะที่มีแต่ทั้งสัน
แม่น
ส่วนมากมีแต่น้ำสัน
สันเพิ่นอาจสิขึ้น บ่ค่อยขึ้น
แม่น
คนเพิ่นอาจสิบ่ค่อยขึ้นฮอดนะเพราะมันสูงค่ะแต่เฮา
อืม ครับ มันสูงแฮงดอยนี่สูงอีหลี
แต่เฮาก็สู้ขึ้นนะก็ไปพ้อเห็ดก็ถือว่าคุ้ม
สูงขึ้น แม่นครับ
คุ้มค่าค่ะ
เห็นว่าพี่น้องที่ถ่ายให้เบิ่งเนาะโพ่นน้อยๆ
สองตะกร้าจ้า
โพ่นน้อยๆสิบกว่าดอกก็มีสิบกว่าสิบกว่าบ่ถึงสิบก็มีเนาะแปด เก้าดอกก็ถือว่าคุ้มค่าแฮงพี่น้องมื้อนี้ถือว่าหมาน มาลำพูนรอบนี้ก็ถือว่าหมาน
จุ่มงามๆใหญ่ๆเลย
คิดว่าสิบ่ได้เก็บเห็ดหลายเลยเนาะก็ได้เก็บคือเก่า
ค่ะมื้อนี้เฮาได้สองตะกร้า
ครับผม
พูนๆค่ะพี่น้องค่ะ ได้เวลากลับบ้านเนาะค่ะ ขอบคุณกดไลค์ขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะค่ะครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะ ที่เป็นกำลังใจที่คอยคอมเมนต์เนาะค่ะ
ครับผม
ส่งกำลังใจมาให้
ครับถ้าบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่มีครัวอีสานบ้านทุ่งในมื้อนี้เนาะเพราะว่า
จ้า
พี่น้อง เอฟ ซี ก็ติดตามมาจนถึง สองแสน กว่าซับเนาะ
ค่ะ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ดีๆเสมอมาเนาะ
ไป ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ